เป็นบทที่สองนะครับบทที่ สอง เราจะมาดูวิธีการใช้ vuejs บน Nuxt นะครับ เราจะมาดูตามไกด์ของ vuejs เลยนะฮะ คือทำไมเราถึงต้องมาดูตรงนี้ทั้งๆที่เราดูไกด์เอาเราอ่านเอาเองก็น่าจะเข้าใจ คือไกด์ของ vuejs นะฮะ ใครที่เข้ามาที่ vuejs นะครับ กด learn นะฮะ แล้วก็มาที่ไกด์นะครับ แล้วก็เลื่อนๆลงมาจะมี declarative rendering นะฮะ ตรงนี้นะ พวกนี้เนี่ย tutorial ตรงนี้เนี่ยเราเอาไปใช้กับ เอา copy paste ไปใช้กับ Nuxt ไม่ได้แล้วกัน ผมจะสอนวิธีการเอาตัวเนี้ยไปแปะใน Nuxt แล้วให้มันใช้ได้นะครับวิธีเดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากที่ episode หนึ่งนะฮะ episode หนึ่งใครทำเอาไว้นะครับ ก็จะมีมีไฟล์ตามนี้นะครับ ก็ run npm run dev นะครับ ใครยังไม่มี episode หนึ่งไปก็ไปลองทำดูนะฮะ เราจะ start server ขึ้นมานะครับ ที่ port localhost สามพัน นะฮะ เอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็ไปเปิดที่ browser นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็ต่อมานะครับ เราจะเปิดอีกแท็บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เปิด Atom ผมชอบใช้ Atom นะฮะ เพราะว่ามัน highlight syntax highlighting มันดี แล้วผมรู้สึกว่าบั๊กมันน้อยนะครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะไปดูกันคือที่ index pages นะครับ แล้วก็ index นะอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่บนหน้าจอของเบราว์เซอร์เราอยู่ณตอนนี้นะครับ เราจะทำการลบสิ่งที่เราไม่ใช้ออกนะครับ คืออย่างที่หนึ่งคือผมจะลบโลโก้ออก แล้วก็ลบ component ชื่อโลโก้ทิ้งนะครับ ลบเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ย template ข้างบนนะฮะ ผมจะลบทิ้งหมดเลย ลบคลาสทิ้งด้วยนะครับ แล้วก็สไตล์ข้างล่างนะครับ จะลบออกหมดเลย สุดท้ายมันจะเหลือแค่นี้นะครับ คือไม่มีอะไรเลยแล้วกัน กลับมาดูที่เว็บก็จะเป็นเว็บว่างๆแล้วนะครับ Nuxt เนี่ยมัน auto reload เป็น hot reload นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเซฟตรงนี้กดเซฟผมพิมพ์ตรงนี้ผมเซฟปุ๊บ ปึ้ง หน้าเว็บเนี่ยมันจะ auto refresh ให้ทันทีนะครับ เราไม่ต้อง refresh เองนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดู message นะครับ แล้วก็จะใช้ data message ตามนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะ copy ตัวนี้มานะครับ message นี้นะฮะ ซึ่ง message ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ใน data จุดนี้นะครับ วิธีการเขียน data javascript ตรงนี้นะครับ เราจะเขียนแบบนี้ data นะฮะ return มัน assume ว่า data ของเราต้องเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วเราจะต้อง return hash ออกมาตัวหนึ่ง return object ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น message นะครับ แล้วก็ hello vue นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูนะครับที่ผลลัพธ์ของเราเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เกิดก็คือตัว bracket สองอันนี้ครับเป็นคล้ายๆ mustache เป็นคล้ายๆรูปหนวด ถ้าลองมอง ถ้าลองเอียงคอมองนะครับ มันจะเหมือนตัวนี้มันจะเหมือนหนวดซ้อนกัน สองอัน มันคล้ายๆกับ run this message นะครับ แต่อะไรก็ตามที่อยู่ใน template เนี่ย มันคือทุกอย่างที่อยู่ใน Data เอามาสามารถเอามา call ตรงนี้ได้เลยนะครับ call ตรงๆนี้นะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันนี้คืออสำหรับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า declarative rendering นะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือเราสามารถตรงนี้เนี่ยเราเราเอามา render ข้างใน div นะครับ แต่เราสามารถเอาไปเป็น render เป็น attribute ได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมก๊อปอันนี้มานะครับ แล้วก็ลบอันนี้ออก ใส่นี้ลงไปนะครับ สิ่งที่เกิดก็คือ span v bind title เนี่ย คือมันจะเอา attribute ชื่อ title ของ message เอ้ของของ span นะครับ แล้วเอา message ตัวนี้ไปใส่ไว้ในนี้นะครับ สิ่งที่เกิดก็คือเรามาดูตรงนี้ เราเมาส์มาค้างไว้แป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นคำว่า hello vue ข้างล่างเห็นไหม อันนี้คือ title ของ message นะครับ หรือว่าเราจะคลิกขวา inspect เพื่อดู เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ สังเกต span title hello vue นะครับ แล้วก็ body อยู่ข้างในนะครับอันนี้เป็น text content ของเขา ก็ถ้าเป็นใน Nuxt นะฮะ มันไม่ต้องใช้ v bind ก็ได้ ใช้ colon title ธรรมดา ก็ได้ได้ผลลัพธ์เดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิด ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยน message เนี่ยให้เป็น new date บวก to locale string ด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย ถ้ากลับมาดูที่ผลลัพธ์ของเรานะเอาเมาส์ค้างไว้แป๊บหนึ่ง เราก็จะเห็นว่า you loaded this page on เวลานี้วันเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเอา Data เนี่ยขึ้นมาโชว์บนเทมเพลตเราด้วยการ bind ขึ้นไปตรงๆเลยได้ง่ายนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น conditional กับ loop นะครับ ขอเริ่มจาก conditional ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ if else v if v else ข้างในข้างในเทมเพลตของเรานะครับ ก็ผมจะก๊อปอันนี้มานะครับ ไม่ไม่ก๊อปดีกว่า เดี๋ยวผมพิมพ์เองก็ได้ผมขอลบอันเก่าทิ้งจะได้ไม่งงนะ จะเริ่มจาก span ตัวที่หนึ่ง นะครับ you can see me นะครับ span ตัวนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ใส่ if ไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มาดูที่นี่เนี่ย มันจะขึ้นตลอดนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าใน data ของเรานะครับ ผมบอกว่า can see แล้วกัน เป็น false นี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าผมใส่ v ขีด if นะครับ แล้วเป็น can see v if can see เนื่องจากเป็น false span ตัวเนี้ยมันจะไม่โชว์ มันจะไม่ render เลย สังเกตมันหายไป แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น true แล้ว save นะครับ แล้วกลับมา มันจะขึ้น ซึ่งถ้าเข้ามาดูเนี่ยมี span อยู่ข้างในนะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเป็น false นะครับ กด save นะฮะ กลับมาที่เบราว์เซอร์ สังเกตว่าข้างใน div เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่เลยไหม แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น true save ปุ๊บ กลับมาที่เบราว์เซอร์ ใน div นี้มี span เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือ v if นะฮะ อ่า ต่อไปก็ else นะครับ span you cannot see หนึ่ง อย่างนี้แล้วกัน ผมเปลี่ยน me เป็น หนึ่ง แล้วก็เป็น v ขีด else นะครับ ถ้า can see เป็น true จะขึ้น you you can see หนึ่ง ถ้าเป็น false จะขึ้น you cannot see หนึ่ง อย่างนี้นะ ซึ่งตอนนี้เป็น true อยู่นะครับ เป็น true อยู่ เรามาดูตรงนี้มันก็เลย you can see หนึ่ง นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น false แล้ว save มันก็ you cannot see หนึ่ง นะครับ นี่คือ v if กับ v else นะครับ จุดที่ หนึ่ง อันต่อมานะครับ สิ่งสิ่งที่สิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายตรงนี้ในความจริงหลาย ๆ อย่างมันเริ่ม copy paste ได้ละ สิ่งที่มันทำให้เรา copy paste ไม่ได้ก็เพราะว่า data ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฟังก์ชันหลัก ๆ แล้วนะ ถ้าเป็น Nuxt เนี่ยมัน require ว่า data ของเรามันต้องเป็นฟังก์ชัน แล้วก็ต้อง return object ออกมานะครับ ต่อมาจะเป็น conditional เอ้ย เป็น loop เป็น loop นะครับ loop ของเขาเนี่ยเขาจะทำ ol order list นะครับ แล้วก็ run list แล้วก็ li ตัวเนี้ยจะขึ้นมา สาม อันตาม to do นะครับ เดี๋ยวผมทำเลยแล้วกันนะครับ ol นะครับ แล้วก็ li นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผมขึ้นเป็น li หนึ่ง ให้ดูก่อนนะครับ จากนั้นบนจอของเราตอนนี้จะขึ้น li หนึ่ง order list อย่างนี้นะฮะ ต่อมาเนี่ยผมบอกว่า เอ้ย ไม่เอาผมอยากให้มันตามตาม data source ผมก็ขึ้น to do นะครับ แล้วก็เป็น array ใน array ของผมนะครับ จะมี text มี object แล้วก็มี text ชื่อ hello vue นี้ hello react แล้วกัน แล้วก็ Angular อย่างนี้ของมีสามอัน Hello Vue React Angular สามอัน ผมอยากให้ li ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้น สาม อันตามนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งชื่อ v for นะครับ v for แล้วเราก็จะเอา to do มานะครับ ก็คือ v for to do in to do's หมายความว่าเราจะรัน vi เนี่ยทั้งหมด สาม ครั้ง ก็คือครั้งที่หนึ่งเนี่ย หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โดยแต่ละอันเนี่ยจะถูกเรียกว่า to do to do s ตัวนี้ก็คืออยู่นี่นะฮะ ถ้างง อาจจะงงผมขอเปลี่ยนเป็น x แล้วกัน x เนี่ยคือแต่ละตัวที่อยู่ในนี้นะครับ ถ้ามี สิบ ตัวมันก็จะรัน x สิบ ที จะมี x สิบ ที นะผมเรียกว่า x เสร็จปุ๊บ ผมก็จะบอกว่าตรงเนี้ยผมขอเป็น render x text อย่างนี้นะครับ เนื่องจาก x เนี่ยคือแต่ละตัวใน to do นะครับ มันก็จะ dot text ได้ dot text ได้ dot text ได้ เรากลับมาดูที่ result ของเรา มันจะขึ้นบอกว่า vue เนี่ย เนื่องจากเราลง linter เอาไว้นะครับ eslint ไว้ใน episode หนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าทุกครั้งที่เราใช้ v for เนี่ย มันจะ expect v bind key นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย v for ของเราไม่มี key เวลาเราทำเนี่ย ถ้ามันเป็น มันเป็นแบบนี้เนี่ย เราอาจจะใส่ ไอ ดี ให้มัน อย่างนี้ก็ได้นะ ผมทำให้ดู แล้วก็ ไอ ดี colon สาม อย่างนี้ ตรงนี้เนี่ย ผมก็จะบอกว่า key เท่ากับ x id นะครับ ทำให้ li ของเราเนี่ย มี key ที่ unique หนึ่ง สอง สาม มันเป็นตัวที่บอกว่า li ของเราเนี่ย ไม่ซ้ำกับใครใช้ ไอ ดี นี้นะ ฉะนั้นพอเรามาดูตรงนี้มันจะ render ขึ้นแล้วนะครับ เปิดให้ดูขึ้นมาละ สังเกตว่า key มันไม่ถูก render ออกมานะครับ key มันเป็นแค่แบบเหมือนกับเป็น data element ที่ถูกซ่อนอยู่แล้วบอกบอกแค่ว่าข้างในเนี่ยมันคือ key อะไร หรือว่าถ้าเราไม่อยากใส่ ไอ ดี ให้ตรงนี้นะครับ ผมลบ ไอ ดี ออกนะครับ ลบออกปุ๊บ ตรงนี้ผมสามารถใส่เป็น comma index นะครับ index ก็คือ index ของ to do นี่นะฮะ แล้วก็ผมเอา index มาใช้ นี้มาดู มันก็จะ render ได้เหมือนกัน แต่ว่า index เนี่ย มันก็จะมองว่าตัวนี้คือตัวที่ศูนย์ ตัวนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวนี้คือตัวที่สอง index มันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง มาใน key นะครับ ทำได้สองแบบ อันนี้คือการใช้ v for นะครับ ซึ่งใน tutorial ของ Vue เนี่ย มันไม่ได้บอกนะครับ สังเกตเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้น key มาให้นะครับ ก็อันนี้ทำให้ดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคลิกนะฮะ คลิกก็เป็นสิ่งที่ สนุกสนุกแล้วกันนะครับ ก็เขียนโปรแกรมมันก็ต้องมี input มีคลิก มีอะไรบ้างนะฮะ ผมก็จะกลับไปที่ state เดิมนะฮะ คือเริ่มจากไม่มีอะไรนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกว่าเขามี span อยู่หนึ่งอัน แล้วเขาจะโชว์ message ขึ้นมานะครับ ทำเหมือนอันแรกเลย ซึ่ง message ของเขาเนี่ยคือ hello vuejs เครื่องหมายตกใจ สมมติอย่างนี้นะฮะ พอเราไปดูที่จอนะฮะ มันขึ้นอย่างนี้ เขาบอกเขาจะเอาปุ่มปุ่มหนึ่ง button นะครับ แล้วก็บอกว่า reverse เขาอยาก reverse message ตัวนี้นะครับ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่า มาดูตรงนี้ ตอนนี้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะ เขาบอกว่าถ้ากดปุ่ม reverse เมื่อไหร่เนี่ย ให้รันฟังก์ชันชื่อ reverse message นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใน vue เนี่ย ในนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี data มี methods นะครับ ใน Nuxt ของเราก็มี method เหมือนกันนะ แล้วก็เป็น hash นะครับ แล้วก็เราจะบอกว่ามีฟังก์ชันชื่อว่า reverse message นะครับ อย่างนี้ ซึ่งเราจะบอกว่า this dot message สังเกตตรงนี้ต้องมี this นะ แต่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องมี อะไรก็ตามที่อยู่ใน JavaScript ข้างล่างนะฮะ ถ้าเราต้องการเข้ามาใช้ data ต้องใช้ this dot สิ่งนั้นๆนะ จะเท่ากับ this dot message dot split split ด้วยค่าว่างนะครับ แล้ว dot reverse แล้ว dot join ค่าค่าว่างกลับมาอีกทีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่าตัวเนี้ยมันจะแตกเป็น array ที่มีแค่หนึ่ง character ยาวนะครับ แต่ละแต่ละแต่ละ object ใน array จะมีแค่หนึ่ง character พอแตกเสร็จปุ๊บ เราก็จะมา reverse มันก็จะมันก็ทุกตัวเนี่ยจะถูก reverse กลับด้านกัน แล้วก็กลับมา join เป็น string หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เราก็จะ return ออกไป พอเรา return แล้วนะครับ ตรง button ตรงคลิกเนี่ยเราก็จะเป็น at click reverse message นะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดคลิกเนี่ย message ตัวนี้จะถูก reverse นะครับ this dot message เนี่ยจะถูกจะถูก reverse แล้วก็ถูก assign กลับเข้าไปใน this dot message นะฮะ ฉะนั้นถ้าเรามาดูที่ result ของเรานะครับ กดหนึ่งทีมันจะ reverse ใช่ไหมฮะ กดอีกทีก็ reverse อีกนะครับ reverse ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สิ่งที่คือสิ่งที่เขาพยายามอยากจะแสดงนะครับ เหมือนกันนะฮะนะครับ ก็ ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็น input นะครับ ก็เราสามารถสร้าง input ขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็สามารถให้มันพิมพ์แล้วเอา Data ตัวนั้นไปโชว์ real time ได้ เช่นผมสามารถพิมพ์ตรงนี้ สังเกตมันจะมันจะโชว์สองอัน real time บนล่างนะครับทำได้ครับไม่ยาก อย่างที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวผมขอเอาสิ่งที่ไม่ใช้ออกเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เรามี span message นะครับ เราก็จะบอกว่า input นะครับ แล้วก็ v ขีด model เท่ากับ message นะครับ กลับมาดูที่นี่นะครับ ทุกครั้งที่เราอัปเดต text นะฮะตัว span ตัวตัวเนี้ยจะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตมันมันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ ผมขึ้นบรรทัดใหม่ให้คล้ายๆเขาก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากอะไรนะฮะ คือทุกครั้งที่เราอัปเดต input ตัวนี้นะครับ เราพิมพ์อะไรลงไปเนี่ย v model เนี่ยมัน assume ว่าเมื่อเราพิมพ์ model ของเราชื่อ message มันจะเอา data ที่เราพิมพ์เนี่ยยัดเข้ามาในนี้ให้เลย พอยัดตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้มันเปลี่ยนถูกไหมฮะพอตัวนี้มันเปลี่ยน ตัวนี้มันก็เลยเปลี่ยนตามทันที มันก็เหมือนกับว่ามันมัน binding ให้นะครับ อัปเดตให้ real time นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะเข้าสู่บทที่เป็น component ซึ่งวิดีโอตัวนี้มันจะเริ่มยาวไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นบทใหม่อธิบายต่อนะครับ ก็หวังว่าตรงนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่แล้วกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ